เมื่อความรักเปลี่ยนเป็นการฆ่าหรือการฆาตกรรม อดีตพนักงานเทศบาลหนึ่งคนทำเรื่องให้ตกใจโลกสังคม ผัวเมาถือปืนไปง้อเมีย นี่คือข่าวสารที่ได้รับการรายงานในเมืองอุดรธานีเมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาผู้ชายคนนี้อดีตพนักงานเทศบาลอายุ หกสิบสอง ปีที่แยกทางกับภรรยาไปแล้ว สามถึงสี่ ปีหลังจากถูกกิ๊ก ห้าสิบสอง คนทิ้งจึงมาถึงบ้านของภรรยากับความมึนเมาและถือปืนในมือเพื่อไปง้อเมียหลวง นางเออายุ ห้าสิบเก้า ปีภรรยาของนายบี นามสมมติ กล่าวว่านายบีเป็นคนเจ้าชู้มีหลายคนให้ใจจึงได้แยกทางกันไปแล้ว สามถึงสี่ ปีแต่ล่าสุดนายบีก็กลับมาขอคืนดีแต่นางเอไม่ยอมให้จึงเกิดการทะเลาะวิวาทขึ้น ซึ่งนายบีได้นำปืนมาข่มขู่ว่าจะมาขอคืนดีจะกลับมาอยู่บ้านด้วยแต่นางเอไม่ยอมให้จึงแจ้งตำรวจ นายบียอมรับว่าตนเองเคยเป็นพนักงานขับรถที่เทศบาลแห่งหนึ่ง และเป็นคนเจ้าชู้ซึ่งเขากล่าวว่าไม่ได้มีเมียน้อยแต่มีกิ๊กทั่วทุกชุมชนในเทศบาลทั้ง ห้าสิบสอง ชุมชน ถ้ามี หนึ่งร้อย ชุมชนก็จะมีกิ๊ก หนึ่งร้อย คนแต่ตอนนี้เขาไม่ได้กิ๊กใครอีกต่อไป นายบีกล่าวว่าตนอยากจะกลับมาอยู่กับครอบครัวอยู่กับลูกและภรรยาแต่นางเอไม่ยอมให้จึงมีเงื่อนไขว่าต้องทำอาหารให้กินเองและซักผ้าเอง ซึ่งนายบีไม่สามารถทำได้จึงกลับไปอยู่กับกิ๊กอีกครั้ง แต่นี่ยังไม่จบวันนี้นายบีกลับมาอีกครั้งมาพร้อมกับปืนและวิ่งเข้าไปในบ้านพูดว่าจะฆ่าจะแกงจะไม่คืนดี จึงทำให้นางเอกกลัวตัวและแจ้งตำรวจ ซึ่งนายบีกล่าวว่าตนเองไม่ได้มีเมียน้อยแต่คนอื่นกล่าวหาเพราะเชื่อฟังคนอื่น นางเอกล่าวว่าถ้าจะหย่าตนก็ยินดีแต่นายบีต้องการแบ่งบ้านครึ่งกัน ซึ่งนางเอไม่ยอมให้จึงทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทจนกระทั่งตำรวจมาจับนายบีไป นายบีถูกตำรวจควบคุมตัวและถูกแจ้งข้อหาเมาเหล้าประพฤติตนวุ่นวาย พร้อมกับอาวุธปืนสั้นที่นำมาข่มขู่ ซึ่งตำรวจจะตรวจสอบว่าปืนนี้ยังใช้งานได้หรือไม่ แต่ทำไมนายบีถึงมีปืน ตำรวจกำลังสอบสวนเรื่องนี้ ซึ่งนายบีกล่าวว่าตนเองไม่ได้มีเมียน้อยแต่เพียงแค่กิ๊ก ซึ่งเป็นเรื่องที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาจนกระทั่งเขาถูกกิ๊กทั้ง ห้าสิบสอง คนทิ้งเขาไป ความรักหรือความโกรธ ความรักที่เคยมีกันจะสามารถเปลี่ยนเป็นความโกรธและความหาญใจได้ถึงขั้นใด การที่นายบีมีกิ๊กทั่วทุกชุมชน จะเป็นเหตุผลที่นางเอไม่ยอมให้กลับมาอยู่ด้วยกันได้หรือไม่ คุณคิดว่าอะไรเป็นสาเหตุที่นำไปสู่การกระทำของนายบี ความคิดเห็นของคุณอาจช่วยให้เราเห็นภาพทั้งหมดของเรื่องราวนี้ได้อย่างชัดเจน